สวัสดีค่ะ ในเรื่องของบุคคลในไพ่นะคะ เขาเป็น อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิด ริเริ่ม กำลัง ริเริ่มทำอยู่ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นงาน หรืออาจจะเป็นคน คบ นะคะคนนี้เป็นคนค่อนข้างเด็ดขาดค่ะ ว้าว อ๋อบุคคลนี้เหรอคะ เขา ยื่นคำขาดกับคุณนะคะว่า เขาอยากแต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย คนที่คน ทดลองคบอยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนะคะ และคุณเด็ดขาด กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับเขาก็คือเด็ดขาดกับเขาคือนี่ค่ะยื่นคำขาดให้คุณว่า คุณต้องแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับเขาให้ถูกต้องอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อ่ะดูไป สิ่งนี้ ยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืน อ๋อไม่ค่ะ สิ่งนี้นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นเพราะความ วู่วามใจร้อนของคุณ สิ่งที่คุณมองว่า บุคคลนี้ ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ใช่ปะ คือ ที่จะ เด็ดขาดยื่นคำขาดจะให้คุณแต่งงานด้วย เพราะอารมณ์ชั่ววูบของคุณที่คุณได้กระทำลงไปแล้ว สิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่าเขาบอกว่า เขา ต้องการที่จะ นี่ค่ะแต่งงานจดทะเบียน สมรส อย่างถูกต้องตามกฎหมายกับคุณ แต่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง คนคบคนคุยทดลองคบทดลองคุยแล้วนะ ก็เป็นสิ่งชั่วคราวก็ พี่ไพ่จ๋า ขออีกใบได้ไหมคะขอบคุณนะคะแล้วคุณว่าไง พุ่งทะยาน พุ่งทะยาน พุ่งไปไหนคะ พุ่งเข้า แสดงโชว์ โอเค บุคคลนี้เหรอคะ คือบุคคลที่ คุณ เข้าหาเขาเองอะค่ะ เข้าหาเขาแล้วก็ คุณทำบางอย่างให้เขาแบบ เกิดความที่ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตใช่ไหมเนี่ยค่ะเพราะสิ่งที่คุณ ความใจร้อนของคุณเนี่ย ทำให้เกิดสิ่งนี้ ที่คุณเจอแล้วคุณแบบโอ้พุ่งเข้าไปเลยค่ะพุ่งเข้าไปเพื่อที่จะ สร้างสัมพันธ์ทไมตรีหรือแสดงบางสิ่งบางอย่างให้เขาเห็น ว่าคุณน่ะอยากมีเขาอยู่ในชีวิตของคุณใช่ไหม อ่ะ แล้วสุดท้าย คุณก็ได้รู้ว่า ตอนแรกคุณคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบ ดูเป็นคน นิ่งใจเย็นใช่ไหม ดูจะไม่ใช่เป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้ว พอทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นปุ๊บ เขา พอ อีกวันต่อมาถัดมาก็คือเขาก็แสดงให้เห็นเลยว่า เขาเป็นคนเด็ดขาด เขาเป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นคนที่ จะมาเล่นๆกับเขาได้นะ คำไหนคำนั้น เนี่ยค่ะ เขาคำไหนคำนั้นคือเขาอยากจะ แต่งงานคือเขาอยากให้คุณแต่งงานกับเขาจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย กับสิ่งที่ คุณได้ พุ่ง มาหาเขาแล้วก็แสดงให้เขาเห็นว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยที่คุณทำอยู่เนี่ยคือคุณต้องการแต่งงานกับเขา แล้วก็นี่คือสิ่งที่เขาคิด กับคุณณตอนนี้ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ